สียบไปแล้วตัวนึง
ไม้เสียบแล้ว ไม่ได้เอามาไง
ตัวใหญ่
นั่นเลย
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ
ฝ่ายบัญชี
ฝ่ายบัญชี
ลุกมา
พี่ยาคู
ใช้เสียงดังด้วยเป็นไง
พี่หญิง พี่หญิง
มา พี่โน่นวันนี้ฝ่ายบัญชี มาทำอะไรให้กรีนตอนยามเย็นๆวันนี้เมนูอะไรคะ ยำปูอัดไข่เค็ม
น่ากินมาก
ใช่
อ้าวไม่ใช่ปากเหรอคะ
เอาใช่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 
ไม่รู้
แตก
ไม่หนุกเลยไม่เหมือนฟ้าเลยฟ้ารับมุกได้อ่ะ
นึกมุกอยู่เมื่อกี้
นี่ส่วนประกอบของเรานะคะ
มีอะไรมั่งคะ
มีข้าว
โพด
อันนี้คือผักชีไปเรื่อย
เขาเรียกอะไรนะ
ผักชีลาวเหรอ
ไม่ใช่
ชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งเลย
อันนั้นไม่กินผักรู้ได้ไง
ผักชีฝรั่งหอมแดง
หอมแดง
มะเขือเทศแล้วก็
ขึ้นช่าย
ตั้งโอที่บ้านเรียกตั้งโอ
ไม่เรียกง่ายเหมือนกัน
ไม่เผ็ดอะไรมัน
หมูเหรอเนี่ย
เงื่อนข้าง
นี่พี่ไม่เห็น
พี่ฟ้าเอาพริกนี่หน่อยไม่เป็นไรพี่ฟ้าพริกที่มันเปิดแล้ว
แต่จริงๆอ่ะ
พี่ฟ้าพริก
เมนหลักของเรานี่เลยขาดไม่ได้จ้า
นี่วันนี้เราจะใช้น้ำปลาร้ากับพริกป่นนะคะ
พี่ฟ้าบอกว่าสวัสดีค่ะพี่ยาคู
สวัสดีค่ะน้องฟ้าว่างๆก็มายำให้กินนะเราแม่ครัวประจำกลุ่มสายหลงนะเราอ่ะ
มาเราเริ่มเลยดีกว่า
เดี๋ยวออกทริปต้องมาซื้อน้ำปลาร้าไปทำที่กลุ่มเด้อ
นั่น
เอาเวลาไหนตอกทิป
คนอื่นไง
ตึมตึมตึม
เอาอะไรก่อนดี
พี่ฟ้าไปเอาพริกป่นอยู่อันนี้เราใช้พริกแดงๆนะคะ
เสียน้ำปลาร้า
สูตรตำสูตรแกงสูตรน้ำพริกไงขวดละ55 บาททำไม
โปรโมชั่น
โปรโมชั่น12 ขวดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม660 บาทเนาะ
ใช่น้ำปลาร้าสูตรตำสูตรยำนะคะ
มีอะไรที่คิดกันอย่างเดียวเนาะ
สูตรยำ55 บาทค่ะ
ไวไฟเป็นอะไรของ
สูตรตำ55 บาท12 ขวดส่งฟรีเลยค่ะ
เราจะใส่
ประตูนี้หน่อย
พริกลงไปก่อนนะ
ก่อน
อันนี้ออกได้ไหมมองไม่เห็นมองไม่เห็นของเลย
ไม่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่
ไม่อันนี้เอาไว้งี้แหละ
ไม่แล้วต้องพริก
พี่ฟ้าบอกว่าจัดไปค่ะพี่ยาคู
พริกป่นเหรอไม่ใส่น้ำก่อนเหรอใส่น้ำก่อนดีกว่า
นี่น้ำปลาร้าสูตรอะไรคะ
สูตรยำจ้า
จวกเข้าไปจวกเข้าไป
กลิ่นแบบว่าทะลุเลยหอมแบบ
หอมจริง
นี่มันจะจิ้มจมูกน้อง
พอไหมคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยเติมคลุกไปกับพริกก่อนเลยเห็นหรือเปล่า
เห็น
กลืนน้ำลายทำไมก่อน
ชิมพริกก่อนไหมคะ
อยากกินแหละ
ลักษณะไม่พอ
เพราะว่าเครื่องเราเยอะเครื่องเราเยอะ
สวัสดีคนดู45 คนค่ะ
แต่ว่าเข้มข้นมากอะ
น้ำอ่ะมันเจ้มจนมาก
เจ้มจนมาก
ถ้าลูกค้าแบบว่าอยากให้มันเจือจางหน่อยก็ใส่น้ำอุ่นไปนิดนึง จะได้น้ำเพิ่มขึ้นอีก
แล้วนะคะ
น้ำเลมอน
เลมอนของนุ่น หนึ่ง
สอง
จะหมดเลยแล้วคะ
ได้ไหม
สามสักสี่ก่อน
ชอบสี่แล้วอ่ะ
ชอบ
ชอบ
ชอบสี่เอ๊ะหัวหน้าบัญชีชอบอะไรเนี่ย
แถม
แถมอันนึงได้ไหมคะ
โอเค
ไม่ชอบสีใช่ไหมคะ
ไม่ชอบสี่ไงหัวหน้าฝ่ายแพ็คคุณอยู่นะ
สวัสดีคนดู 48 คนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ มีแค่น้ำปลาร้าสูตรยำน้ำมะนาวและพริก
แค่นี้ก็อร่อย
อ่ะให้ชิมก่อนจ้ะ
สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ จิ้มลิงก์ได้เลยนะคะ
เพิ่มความแซ่บด้วย
พริกป่น 99 บาทนะคะ ส่งฟรีพื้นที่ปกติเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 99 บาทนะคะ เป็นพริกป่นจินดาล้วนเลยนะคะ โปรโมชั่นส่งฟรีเรามีเยอะมากเลยนะ
นะคะพี่ยาคูคุณพี่คนนั้นนะ
น้องฟ้าน่าจะรู้เนาะพี่อะทำกับข้าวเก่ง เวลาไปทริปอะ
เอาจวดจ้าดเลยนะคะพี่ยาคู
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
กลัวเผ็ดแหละกลัวเผ็ดพริกอะแต่ว่า
เผ็ดมากนะ
ชิมก่อน
ไปดิ
นี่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 
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคดูพริกดูพริกแม่
ใส่น้ำตาล
นี่เลย
ในช้อน
อ่ะพอไม่ต้องกินแล้วพวกนี้เททิ้งให้หมดกินแค่นี้แหละแค่นี้พอแล้ว
ท้องหนูเพิ่งหายดีก็นั่นแหละกลับไปอีก กินแค่นี้
สุดยอด
เบื้องต้นก็จะใส่เนื้อปู
เราไม่ใส่แอนก่อนนะคะ
ใส่นี้ก่อนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
นี่แหละครับ
เนื้อปูช้ำใช่ไหมทำกับข้าวเป็นไงเออใส่อะไรก่อน
อันนั้นนั่งยิ้มแล้วเห็นเนี่ย
ดีใจเลยดิ
อยากแพนกล้องแบบพี่จักมาก
ใส่ปี๊บเหรอ
เดี๋ยวเราดูก่อน
ปี๊บเหรอ
ยิ้ม
น้ำตาลปี๊บเหรอ
นั่งอมยิ้ม
คือจริงๆอ่ะคือน้ำตาลอ่ะไม่ต้องใช้ก็ได้เนาะเพราะว่าตัวข้าวโพดอ่ะมันหวานอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ได้ใช้น้ำตาล
อร่อยแล้วค่ะ
ยังเลย
แม่สีเรือนพี่จัก
นะครับไปปะ
แซวแซว
ขอน้ำอุ่นหน่อย
จ้า
คือถ้าไม่อยากให้ปูอัดช้ำอ่ะก็คือใส่ที่หลังเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่นะคะมันจะไปทาง
ร้อนขออนุญาตเติมน้ำอุ่นนิดนึงนะคะ
เพราะว่าน้ำปลาร้าเราเจ้มจนจัด
ไปปะเขาลงรถแล้ว
สวัสดีจ้า
อดใจไม่ไหว
คุณพี่เมตตาบอกว่าน่ากินจัง
มา
อดใจไม่ไหวค่ะเดี๋ยวนะ
เป็นไงได้ความหวานจากข้าวโพดใช่ไหมคะ น้ำจากข้าวโพดมันออกมาเราไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องใช้
น้ำลายไหลเลยค่ะพี่เมตตาบอก
จริงๆน้องฟ้าเขาก็เป็นตัวแทนรายย่อยของเราเนาะสามารถติดต่อได้เหมือนกัน ถ้าใครสนใจสั่งซื้อ
แถวไหนคะอยู่แถวไหนคะ
น้องอยู่แถวไหนวะ
อินธรรมระ
อินธรรมระ
อินธรรมระอ๋อ
ใส่แล้วนะคะ
ใส่ตัวเมนหลักของเราก็คือ
ว้าว
ปู
ปู เจ็บนี่รสปูอัด
อืม
ใช่ไหมใช่เหรอ
อ้าว
อ๋อใช่ก็ใช่
ก็ปูอัดไงก็ต้องเจ็บไง หอมมาถึงสุทธิสารแล้วค่ะพี่ยาคู
โอ้
โอ้
ย
ย
ว่าไปสั้นว่ะเออ
ออกคลิปพี่ทำกับข้าวประจำมันเนาะ รู้อยู่
อืม
เดี๋ยวก็ใส่ไข่นะคะ กินไข่บำรุงไข่นะ
แต่เราไม่มีไข่
ไม่ยอมไม่ยอมบอก คุณน่ะเออ
เดี๋ยวให้ผู้ชมดู
ดู ดู
อืม
เอาไปแล้วหน้าหนู
เน็ตมีปัญหาโอเคได้แล้ว
ดูที
อืม
คุณเมตตาบอกว่าน่ากินจัง
ขอแม่ครัวชิมหน่อยจ้า
ขอชิมไข่ไม่ใช่ขอชิมปู
พี่จักร ใส่ไงได้มี
กินด้วย
รอก่อนก็ไม่ได้เราอ่ะ
ตัวนี้เลยจ้ะพริกป่นแม่แตน กระปุกละ99 บาทมีโปรโมชั่นอะไรไหมคะน้องฟ้า
หอมมากหอมพริกมาก
99 บาทส่งฟรีนะคะพริกป่นนะคะส่งฟรีพื้นที่ปกตินะคะส่วน
อืม
น้ำปลาร้าแบบตำหรือว่าแบบยำนะคะขวดละ55 บาท12 ขวดส่งฟรีราคาเพียงแค่660
อืม
บาทส่งฟรีพื้นที่ปกติเลยนะคะ หากสนใจสั่งซื้อสินค้านะคะจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ปักหมุดได้เลยนะคะหรือสนใจอยากเก็บเงินปลายทางไม่สะดวกโอนนะคะสามารถ สั่งซื้อที่ Shopee Lazada ได้แล้วนะคะวันนี้นะคะ
อืม พอแล้วเขาเมื่อยพอแล้วเขาเมื่อย
เอาจริงๆนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่แก้ว
แม่กำลังจะมีทริปเนาะศิษย์สองจานพเนจร
อืม
เวลาเราดูไอ้นั่นอะไอ้สตรีมมิ่งของแม่
อืม
นี่เลยนั่งทำและทานไปด้วยกันเพราะคิดว่านะจะต้องแบบว่าแม่ต้องมีเมนูเด็ดที่ตอนออกทริปแน่นอน
ใช่ ต้องเรียกรถต้องเรียกรถในเทศบาลไปด้วยปะ
ต้องมี
ทำไมอ่ะ
ไอ้ที่เป็น
เก็บขยะ
โอเคปะ
ตัดมุกพี่แก้วแบบจบ
โอเคจบละ ปะ มันจบแล้ว
ไปต่อไม่ได้
ถ้าใครสนใจที่ จะซื้อสตรีมมิ่งนะคะตอนนี้เราขายบัตรวันละ100เนาะแต่ถ้าใครที่ซื้อก่อนเนี่ยแม่จัดโปรโมชั่นให้เลย
เหมาเดือนเหมาเดือนค่ะ
จาก จัดโปรโมชั่นต่อเดือนปกติ 3,000 เป็นลดเหลือ 2,500 บาท
2,500 บาท ดูได้ทั้งเดือนเลยนะคะ24 ชั่วโมง
จะมีอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
รอดูรอชมเลยค่ะ
สะพ้ายเหรอสะพ้าย
ใช่
เซอร์ไพรส์
ต้องดูในนั้นเท่านั้นเลยนะจ๊ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็น stream แบบปิดนะคะ
ใช
ใช่จะเป็นระบบแบบปิดนะคะเฉพาะลูกค้าที่ซื้อบัตรซื้อ
่
อืม
ตั๋วกันเข้ามา
ใช่ค่ะ ก็คือจะเห็นชีวิตประจำวันแม่เลยเนาะ
ลูกค้าท่านใด ใช่ลูกค้าท่านใดอ่ะที่แบบไม่สะดวกว่า จ่ายทีเดียวลูกค้าสามารถสะสมผ่อนจ่ายก่อนที่เราจะออกทริปได้นะคะ
ทยอย
ตอนนี้แม่แบบว่า
อันนี้ขอพิเศษกว่าชาวบ้านได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราโชว์ก่อนคุณลูกค้าอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร
ปูอัดทอด
อันนี้คือปูอัดเหมือนกัน
เมื่อก่อนไม่เมื่อก่อนมันเป็นปูอัด
แต่ว่า
เมื่อก่อนมันเป็นแล้วตอนนี้อะคะ
มันเป็นปูฝอย
ก็คือ เราเอามาเป็นปู ฉีกเป็นเส้นๆเนาะพี่หญิงแล้วก็
ใช่
ใช่ค่ะ
ทอดกรอบ
ทอดกรอบ
สำหรับแบบ
แล้วก็ราดกับน้ำยำ
ใครอยาก ใช่ มาได้เลย ทั้ง inbox ทั้งเขาเรียกอะไรนะ
อืม
ไลน์
อืม
นี่
ไลน์นะคะ STAN55 นะคะ
อื
ขอแต่งจานหน่อยค่ะ
ม ไลน์แอดใช่ไหม
ใช่
โอ้
นี่เมนูใช้
นี่
น้ำปลาร้าสุดยำนะคะ
คือจะยกจานใหญ่แหละแต่ว่าอันนี้ยกง่ายกว่าเนาะดูได้ชัดด้วยคุณผู้ชม
ใช่ ใช่
นี่
น้ำลายไหลเลยค่ะ
เตี้ยลงหน่อยสูงป่ะ เอองั้นเห็นหมด
อิ่มละ อิ่มแล้วจริงๆ
ผลิตภัณฑ์ของเรานะ
อ้าวแล้วไข่ขาวไปไหนอะ
นี่
ไม่มีเอาเขาเรียกไข่แดงเค็มไปเอาไว้ยำไง
อ๋อ เห็นพริกก็สยอง ไม่เผ็ดเหรอ
จะบอกว่าคือ
หอมมาก
คุณลูกค้าเนี่ย
อิ่มแล้วด้วย
พกแค่เนี้ย ต้มยำทำแกงแบบว่าได้ทั้งหมด
น้ำลายไหล
มี2สูตรจ้ะ
ขวดละ55 บาท12 ขวดส่งฟรีเลยนะคะ
เมื่อเช้าเราเอามาทำอะไรนะไก่ทอดน้ำปลาร้า
ไก่ทอดน้ำปลา
น้ำ
ถ้าจะบอกว่าอร่อยอย่างเดียวมันก็คงไม่ใช่ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ซื้อไปลองทำ
ใช่ลองทำได้เลยค่ะ
ต้องทำเองแล้วถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวจะหาว่าเราโม้
เหมือนกัน เหมือนกัน
มุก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 ไงมุก
เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อไม่มุกหรอกเพิ่งมาไม่ได้มาบ่อยๆนานๆจะโผล่มาสักที
มันเหมือนกันนั่นแหละ คนเหนียวคนเดือดอันเดียวกันแหละ
ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคุณลูกค้านี่พริกป่นกระปุกละ99 บาท
อ้าวเราไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนี่หว่า
นี่
วันนี้บัญชีมาขายเองเลยนะ
ใช่
นี่เอามาเข้ามาในกล้องเลยค่ะ
นี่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 โชว์ในกล้อง
ไปกับช้อนได้ปะ
อ่ะน้องฟ้าลองชิมดู
ฟ้ามีคอมเมนต์ไหม
รอเวลานี้มานานแล้ว
น้องรอให้เราทำให้กิน
สวัสดีค่ะ นี่กินอันนี้นี่
มีเลือกมีเลือก ไม่ตักให้ดูเลยเนี่ย
ไม่โชว์ก่อนเลยโอ้โห
โอ้โห
หิวอะรีบดูออก เฮ้ยมีอะไรมั่งอะ
อ่ะเสียชิมหน่อยไหม
เออ
เดี๋ยวไป
อย่าง เดี๋ยวไป เอาไว้รอกินทีหลังให้ฟ้า
นี่
เออ
เป็นไงบ้างฟ้า
ห้ามพูดว่าอร่อยให้ใช้คำอื่น
เลิศ
อูมามิ
มันมีรสอะไร
อ๋อมันจะเป็นรสชาติแบบยำนั่นแหละ
เออเหยียบยำนั่นแหละโอเค
ยำคือมีน้ำปลาร้าอะไรไงโอ้
เราใส่น้ำปลาร้าสูตรยำไง
มีรสชาติปลาร้ากลิ่นหอม
หอมไหมหอมปลาร้าแม่ไหม
หอมค่ะ
ดมก่อนดมก่อน พริกป่นแม่เป็นไงเผ็ดไหมใส่ไปเมื่อกี้
เผ็ดเลยอ่ะ
ลักษณะว่า
แต่เราชอบกินเผ็ดอยู่แล้วนะคะ เราก็เลย
ใส่พริกเพิ่มไหม
ไม่
ไม่
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ อยากสนใจทำแบบเรานะคะ สูตรยำนะคะ อันนี้คือยำ ปลาทูเอ้ยไม่ใช่
ยำปูอัด
ยำปูอัดใส่ไข่เค็มนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรยำนะคะ ที่เราเอามายำนะคะนี่
มุกใช่ไหมเมื่อกี้
จริง
นี่นะคะขวดละ 55 บาทนะคะ 12 ขวดส่งฟรีไม่ว่าจะเป็นสูตรยำหรือสูตรตำนะคะ สามารถคละกันได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ12 ขวดส่งฟรีราคาอยู่ที่ 660 บาทนะคะ
มานี่มานี่มานี่พรีเซนเตอร์หมู3ตัว ใช่ไหม
อะไรอยู่ไม่ได้เป็นแล้ว
อย่าเพิ่งเรียงลำดับดิเรียงลำดับ
นะ
เรียงลำดับ
หมูตัวใหญ่
เออ
ตัวเล็กกลางไอ้นี่หมูตัวเล็ก
อุดมสมบูรณ์นะคะหากใครสนใจนะคะ สนใจสั่งซื้อนะคะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานของคุณแม่ตั๊กแตนชลดานะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
แต่เราไม่ได้มีผลิตภัณฑ์แค่นี้
เรามีหลายอย่างมากเลยนะคะ
ขอผลิตภัณฑ์โซยูหน่อยจ้า ไม่ต้องกลัว เพราะเรามีตัวช่วยดีๆมาให้คุณลูกค้า นี่ จะมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อบ่ายจัดได้เลยจ้า ใครไม่ชอบทานผักนี่เราก็มีผักช่วยกันทำมาหากินนิดนึงนะคะถือคนเดียวไม่หมดจ้า
129 บาทตัวนี้โซยู129 บาท 1 กล่องมี5ซอง1ซองมี15 กรัม ช่วยคุมหิวอิ่มไวอิ่มนานไม่ทานจุกจิกนะคะ ตัวนี้129 บาท ส่วนน้ำผักของเราวิกกี้ไฟโต้นะคะ189 บาท 1 กล่องมี5ซอง1ซองมี15 กรัม ตัวนี้ช่วยการขับถ่ายแล้วก็เร่งเผาผลาญนะคะ ชงทานแบบน้ำเย็น ตัวนี้คือรสชาติไม่ขมนะคะไม่
ต้องไอ้นี่ใช่ไหม
รสชาติจะออกอมเปรี้ยวหวานนะคะ ตัวนี้นะ189 บาท ส่วนคอลลาเจนของเรานะคะทริปเปิลคอลลาเจนของเราช่วยบำรุงผิวผมเล็บกระดูกสายตาลดการปวดข้อปวดเข่านะคะ เติมเต็มคอลลาเจนให้ผิวนะคะ ตัวนี้990 บาท ส่งฟรีพื้นที่ปกติเลยค่ะ
ส่งฟรีเหรอ
ส่งฟรีดิ
และน้องใหม่ของเราเลยจ้า
กูต้าตัวนี้จะเป็นกูต้าโซยูนะคะ ราคาปกติอยู่ที่390 บาทนะคะ ตัวนี้จะช่วย ลบรอยริ้วรอยนะคะ ลบเลือนริ้วรอย แล้วก็ลบรอยสิวนะคะ ตัวนี้390 บาท ลดเหลือ290 บาท เป็นโปรเปิดตัวนะคะ เป็นแคปซูลชนิดนิ่มของเรานะคะ
ปิ้งครับ
นี่เลยนะคะจะเป็นแคปซูลเม็ดสีชมพูชนิดนิ่มนะคะ ดูดซึมได้ดีกว่าแบบอัดเม็ดนะจ๊ะ ตัวนี้โซกูดของเรานะคะราคา390
โอเคนะ
บาท คุณแม่จัดโปรโมชั่นเปิดตัวอยู่ที่ซื้อ 3 แถม 1 นะคะ ราคาเพียง 1,215 บาทค่ะ ซื้อ 3 แถม 1 เลยค่ะ ตัวนี้สำหรับคนที่ดื้อยาแล้วก็ลดยากนะคะ เราแนะนำเลยนะคะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ ต้องโดนโซโก้
โดนโซกู ด
ขอผงมะพร้าวหน่อยจ้า
ให้กระดิ่งตกโต๊ะเลย
นึกคิดได้ไงเนี่ย
เท้าเปิดแล้วนะ เท้านี้เปิดแล้ว
อันนี้ผงมะพร้าว
ผงมะพร้าว My MCT Oil Powder
พาวเดอร์
ออเดอ ร์อันนั้นของแม่ของแม่แม่
อ๋อแท็กแล้วแท็กแล้ว
ไม่เรียนแบบแกไง
แท็กแล้วจบ
เปิดเลย อยู่ไหน
ผงมะพร้าวนะคะผงมะพร้าวนะคะของเรานะคะจะตัวนี้เนาะจะช่วยคุมหิวได้ 6-7 ชั่วโมงเลยนะคะ
แง้มนิดนึง แง้มนิดนึง
ตัวนี้ ชงทานควบคู่กันกับโซยูได้นะคะ เพราะว่าจะได้ช่วยคุมหิวคูณ2เลยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่
ของออฟฟิศกินได้ไหม
189 บาทนะคะ189 บาทเป็นผงมะพร้าวนะคะ
เออ
ข้างในมีช้อนแถมให้1ช้อนนะคะ189 บาทชงทานควบคู่กันกับโซยูช่วยคุมหิวได้คูณ2นะคะ เพราะว่าโซยูคุมหิว 5-6 ชั่วโมง ตัวนี้คุมหิว 6-7 ชั่วโมง คูณ2ไปเลยค่ะ
สามารถทานเล่นได้เลยไหมน้องฟ้า
ก็เห็นพี่จักรทานตลอดนะ
ใช่ไหม
ก็นั่นไงให้ดูเนี่ยเขียนว่าไง
ใช่
ให้ดูใกล้ๆเลย
กินได้
อันนี้คือพนักงาน
ของออฟฟิศ
ของออฟฟิศเห็นไหม
อันนี้ตัวขายลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือลูกค้าสั่งกันมาเยอะมากเลยทุกผลิตภัณฑ์ลูกค้าชอบลูกค้าจะรีวิวว่าชงทานควบคู่กันก็คือ ดีคุมหิวดีนะคะ
จะใส่ในตัวน้ำผักหรือคอลลาเจน คือได้หมดใส่ตัวน้ำผักคอลลาเจนใส่ได้หมด
ใส่
ผสมน้ำทาน
กับน้ำเปล่าก็ได้นะคะ
น้ำเปล่าก็ได้ทานเล่นก็ได้ได้หมดนะคะคุณลูกค้า
ใช่ ตัวนี้น่าจะชงได้นานเลยนะเนาะใส่แค่ช้อนเดียวช้อนเดียววันละช้อนวันละช้อน
10 ครั้งอ่ะ
1 ซองได้10 ครั้งนะจ๊ะ ทานแค่วันละครั้งทานแค่
ใช่
ใช่
วันละครั้งพอ จริงๆถ้าจะให้แนะนำก็จะแนะนำลูกค้าเป็นมื้อเย็นซะส่วนใหญ่เพราะว่ามื้อเย็นอ่ะมันเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรเราไม่ได้ออกกำลังกายเราไม่ได้ทำงานเราใช่เราเตรียมพร้อมที่จะนอนเราทานตัวนี้เพื่อคุมหิวพอคุมหิวแล้วปุ๊บเราสามารถนอนหลับโดยที่ไม่ต้องท้องร้องอ่ะคุณลูกค้า
ใช่เราจะนอนเลยอ่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนกันโซยูก็เหมือนกันอ่ะมันมีทั้ง3รสชาติเช้าอาจจะทานกาแฟ
บ่าย
บ่ายชาเย็นอาจจะโกโก้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเขาเรียกอะไรนะ
ชาไทย ความชอบของลูกค้า
ธาตุของลูกค้า
ด้วยแล้วก็ธาตุของคุณลูกค้าด้วยถ้าลูกค้าธาตุหนักธาตุเบาเนี้ยมันก็ต้องดูปรับเปลี่ยนการทานไปด้วยตัวเนี้ยถ้าคุณลูกค้ายังไงสามารถสอบถามทางแอดมินได้ว่าวิธีการทานแบบไหนนะคะ
ใช่ เดี๋ยวแอดมินจะส่งรายละเอียดให้นะคะ แล้วก็
ใช่
สำหรับลูกค้าเนาะที่สนใจอยากเป็นตัวแทนทางร้านเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนโซยูหรือตัวแทนน้ำผักนะคะ หรือตัวแทนทริปเปิลคอลลาเจนของเรานะคะเปิดบิลที่ 2 ลังขึ้นไปนะคะ ราคาอยู่ที่ 13,200 บาทส่งฟรีพื้นที่ปกติเลยนะคะ
เฉพาะโซยูนะจ๊ะราคานี้
ใช่แต่ส่วนน้ำผักกับ ทริปเปิลคอลลาเจนจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ แต่เปิดบิลรายใหญ่ราย
รายย่อย
ย่อย2ลังขึ้นไปนะคะ ส่วนรายใหญ่จะเปิดที่ 20 ลังขึ้นไปนะคะ หากคุณลูกค้าสนใจนะคะทัก ลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะ ถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณลูกค้า
คนที่ใช่บอกว่าผงมะพร้าวของร้านนี้อร่อยจริงค่ะ ทานกับอะไรก็อร่อยกินจริงทานจริงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะขอบคุณที่มารีวิวให้นะคะ วันนี้เนาะเราก็ขอฝาก ผลิตภัณฑ์นี่นะคะ น้ำปลาร้าสูตรยำกับสูตรตำนะคะ หรือจะเป็นพริกป่นเอยอะไรเอยนะคะ ของคุณแม่นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะ 12 ขวดส่งฟรีนะคะ อยู่ที่ราคา 660 บาทนะคะ 12 ขวดส่งฟรีพื้นที่ปกติไปเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นพริกป่นนะคะพริกป่นราคา 99 บาทส่งฟรีเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่ปกติเลยนะคะ หรือจะเป็นน้ำพริกปลาร้า แบบดิบ 230 บาท แบบสุก 250 บาทส่งฟรีเช่นเดียวกันนะคะ หรือจะเป็นตักนี่กะปิหวานนะคะ ตักนี่กะปิหวานราคาจะอยู่ที่ 180 บาท ซึ่งเมื่อวานเราก็มาทำกินแล้วเนาะเป็นยำมะม่วงใช่ไหมคะพี่
ใช่
ใช่นะคะ 180 บาทส่งฟรีเช่นเดียวกันจ้า หรือว่าจะเป็นซอสผัด 69 บาทนะคะ สั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นส่งฟรี
หาเมนูใหม่ๆเนาะ
ใช่
ให้คุณลูกค้าได้ดูเพื่อเอาไปปรับ นำไปรับประทานกันว่าแบบว่าจะถูกใจไหมอันนี้จะดีหรือเปล่า ซึ่งเมนูแต่ละเมนูมันจะแบบเข้ากับผลิตภัณฑ์ของเราทั้งหมดที่เราจะนำมา
จ
ริงๆปกติเนาะ
ลูกค้า
ติดไว้กันทุกครัวเรือนอยู่แล้วแหละน้ำปลาร้า เราก็เลยมานำเสนอเมนูที่สามารถใช้น้ำปลาร้าได้จริงๆ
ใช่ลูกค้าเผื่อว่าลูกค้าไม่เคยกินมาเห็นเราทำเฮ้ยลงไปลองทำกินบ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ พี่หญิงมีอะไรเสริมไหมคะวันนี้
เอาน้ำปลาร้าสูตรยำ2 ขวดค่ะ เห็นพี่ยาคูทำยำหนูหิวด้วยเลย
น้องฟ้าแน่เลย
ขายได้หมดเลยเหรอ
2 ขวด
12 ขวดเลยใช่ไหมคะ
พี่ไม่เอา12ไปเลยละ660เองส่งฟรีด้วย
ส่งฟรีเลยนะพี่ คือ2 ขวดก็ตกอยู่ที่ราคา110 บาทนะคะ
อร่อยแน่นอน
พี่ยาซีเลยค่ะ12 ขวดเลยค่ะเดี๋ยวส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ
ฮะ หนู12 ขวดเลยลูก เดี๋ยวเอาให้สะพายเป้ เอาแต่เก้าไปส่งเลยลูก
12 ขวดก็คือส่งฟรีมันไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะส่ง
อันนี้ก็ส่งฟรี
ไปเลย
มอไซค์ด่วนด้วย
ไม่เดี๋ยวเราส่งด่วนให้เลยเซตเก้าไปส่งให้เลยถึงที่
ใช่พี่จักรแค่บิด300อยู่แล้ว
เดี๋ยวเพิ่ง ตั้งวงรอเลยนะ ไปส่งถึงที่ตั้งวงรอเลยนะ
เอาคลากันก็ได้นะคะพี่สูตรยำ6 ขวด สูตรตำ6 ขวดเนาะได้เป็นส่งฟรีไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้านะคะจิ้มลิงก์ได้เลยนะคะ
ค่ะยังไงวันนี้เราขอตัวไปก่อนเนาะ